ข่าวด่วนรัฐประกาศ แจ้งเตือนประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 ไม่อยากพลาดดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า เตือนภัย มิจฉาชีพอ้างเป็นสรรพากรโทรทวงภาษี แจ้งคืนภาษี หลอกให้แอดไลน์ส่งลิงก์ดูดเงินและข้อมูลส่วนตัว กระทรวงการคลังโดยกรมสรรพากรแจ้งเตือน ขณะนี้มีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากร โดยโทรติดต่อประชาชนเพื่อทวงถามการจ่ายชำระภาษี หรือแจ้งคืนเงินภาษี หรือให้ประชาชนตรวจสอบข้อมูลการประกอบกิจการ โดยให้เพิ่มเพื่อนในไลน์ RD Intelligence 1161 แล้วส่งลิงก์หลอกให้กรอกข้อมูลส่วนตัวหรือทำธุรกรรมภาษีต่างๆ ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อเด็ดขาด เนื่องจากกรมสรรพากรไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่โทรติดตามการชำระภาษี การแจ้งคืนเงินภาษี หรือติดต่อทำธุรกรรมผ่านทางไลน์ซึ่งช่องทาง LINE RD Intelligence 1161 ที่ใช้ในปัจจุบันเป็นช่องทางให้ความรู้เกี่ยวกับภาษีของกรมสรรพากรเท่านั้น ส่วนการตรวจสอบสถานะขอคืนเงินภาษี และบริการที่เกี่ยวข้องกับการแจ้งประกอบกิจการ หรือเปลี่ยนแปลงการประกอบกิจการ ประชาชนสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่ หรือสรรพากรพื้นที่สาขาเท่านั้น ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสอบถามผ่านสายด่วน ศูนย์สารนิเทศสรรพากรโทร 1161 หรือสอบถามที่สำนักงานสรรพากรทุกแห่งทั่วประเทศ นี่ก็คือข่าวแจ้งเตือนล่าสุดประชาชนอย่าหลงเชื่อเป็นเด็ดขาดนะคะ ถ้ามีมิจฉาชีพโทรมาหลอกว่าโทรมาจากสรรพากร ให้คิดว่าเป็นมิจฉาชีพอันดับแรกเลยค่ะ เพราะทางสรรพากรไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่โทรติดตามการชำระภาษีใดๆทั้งสิ้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วประชาชนอย่าหลงเชื่อเป็นเด็ดขาดนะคะ มิฉะนั้นแล้วท่านอาจจะถูกดูดเงินออกจากบัญชีโดยไม่รู้ตัวได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ